สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มาเปิดขายเอ็นทำครืนหลักดักไก่ป่านกกวักอีลุ้มนะครับผม เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานนะ พร้อมราคากันเลยครับผม นี่ก็เป็นเอ็นเบอร์ 80 เบอร์ 90 ครับผมนะฮะ เนี่ยความกว้างของวงในก็อยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วครับผม ประมาณ 7 นิ้วนะ ส่วนเอ็นนี่มีประมาณ 68 ถึง 70 วงครับผม ต่อหนึ่งม้วนนะฮะ ราคาหนึ่งม้วนก็ 30 บาทครับผม 30 บาท ทำครืนได้สองชุดนั่นแหละครับ นะฮะ เป็นราคากันเองครับผม บ่ว่าที่ต้องการสีขาว สีน้ำตาล ส่วนคลิปนี้ค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็มารีวิวสีขาวให้ได้ชมก่อนครับผม เดี๋ยวย้อมเสร็จ เดี๋ยวมารีวิวแจกกันอีกทีหนึ่ง สำหรับท่านที่ต้องการก็เนี่ย หนึ่งม้วน สองม้วน ห้าม้วน 10 ม้วน ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าครับผม นะฮะ ก็มีเปิดขายให้ทุกแบบนะ เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผม ที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์นำมาแจ้งพี่แจ้งน้องนะฮะ เป็นเอ็นทำครืนนะครับผม หรือว่าท่านที่สนใจงานสำเร็จก็ได้ชมรายละเอียดก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสิเป็นลังเก็บนะ ลังเก็บราคาส่งก็มีครับนะฮะ ก็สี่อัน 12 อันนี่ 360 บาทรวมส่งครับผม นะ หรือว่า 12 อันนี่ 300 ค่าจัดส่ง 60 บาท บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD นะครับผม ก็มีแยกให้คือกันครับผม สี่อัน 100 บาทนะฮะ สี่อัน 100 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาทนะ ก็เราชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 150 บาทครับผม สำหรับท่านใดที่สั่งสี่อัน ก็ค่าจัดส่งนี่ก็ไปตามน้ำหนักครับผม ไปตามน้ำหนักของสินค้านะฮะ ราคาก็จะมี 50 บาท 60 บาท 70 บาทนะฮะ สำหรับค่าจัดส่ง สำหรับท่านใดที่ต้องการเอ็นก็ตามที่แจ้งให้ได้ทราบแล้วครับผม เนี่ย ความกว้างของวงในนี่ 7 นิ้วนะฮะ ส่วนเอ็นนี่มี 68 ถึง 70 วงนะฮะ สามารถใส่กรรไกรตัดตรงกลางทำครืนได้เลยครับผมนะฮะ บ่ต้องไปวัดทีละเส้นนะฮะ ให้เสียเวลาครับผม ใส่กรรไกรตัดตรงกลางทำครืนได้เลยนะ มันสิลงตัวพอดีครับผม นี่ก็เป็นบ่วง 5 นิ้วครับผม ตัวนี้ก็ตัดตรงกลางแล้วก็ทำครืนได้เลย ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆแล้วครับผม ที่แจ้งให้ได้ทราบ ก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ